นี่ครับผม เห็นไหมนะครับเป็นเมนูนะครับหมกสมองงัวครับผม นี่ครับแบบนี้เลยนะครับหมกหม้อครับผม สวัสดีครับบ่าวจักรตรีสวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนทุกคน มื้อนี้ได้เป็นเมนูสมองนะครับเป็นหมกนะครับเป็นหมกหม้อสมองงัวครับผมมาครับแซ่บๆกัน ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินนะครับเป็นความชอบส่วนบุคคลครับผม นี่บ่าวจักรตรีมักกินนะครับตัวนี้แซ่บครับผม เจ้าโบราณมัน อ๋อ มาครับแซ่บๆกัน อืม จอมแห้ง ต้องมากมายผมวัตถุหากินยากอืมห่อนเลย แซ่บพี่น้อง บ่ค่อยมีครับผมตัวนี้ต้องสั่งต่างหากนะครับก็จะได้กิน อืมหอม แซ่บมันจะออกหอมๆนะครับนัวๆมันๆจังหน่อยครับผมแซ่บ นกลายบ้านบ้านเราเลย อืมได้ไก่มาพร้อม ไก่ย่าง เขาส้นกวาง ห่อนพี่น้องอย่างไม่ไหม อืม ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับแซ่บครับผมเฮ็ด หมก นี่ว่าจักตีเฮ็ดเป็นหมกหม้อ มาส่งคนมาส่งของ อืม ไก่ย่างก็แซ่บ บำรุงสมองเขาว่า ใส่งานหนักสมองช่วงนั้น อืม โอ้แซ่บพี่น้อง เป็นเมนู หมกสมองงัวครับผมมื้อนี้ มาฝากพี่น้องเป็นหมกหมอนะครับมื้อนี้ เอาหมกเดียวยังไงเลย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เราสีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ